เราจะไปฉีดวัคซีน Covid-19 กันนะ ซึ่งวัคซีนที่เราได้ฉีดเนี่ยก็คือ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่อง doublenings นะคะ วันนี้นะคะเราจะไปฉีดวัคซีน Covid-19 กันนะ ซึ่งวัคซีนที่เราได้ฉีดเนี่ยก็คือชื่อว่า ชื่อว่า Astrazeneca นะคะทุกคน แล้ววันนี้นะคะเราจะไปดูกันว่าการฉีดวัคซีนในแต่ละครั้งเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้าง ต้องเตรียมตัวอะไรบ้างเนาะ แล้วก็ไปดูกันเลยค่ะว่าตอนฉีดหลังจากฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยเราจะมีเอฟเฟกต์อะไรเกิดขึ้นกับตัวเราไหมเนาะ อย่าลืมไปติดตามกันนะคะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ตรงบริเวณที่รอการฉีดนะคะ แล้วสิ่งที่เขาให้เรามาเนี่ยก็มีเป็นบัตรเป็นคิวนะคะ ในการที่จะรอฉีด แล้วก็มีเอกสารที่เป็นเอกสารยินยอมในการฉีดวัคซีนโควิด ซึ่งมันเป็นหน้าตาแบบนี้ ประมาณนี้เป็นเอกสารยืนยันว่าเราจะฉีดวัคซีนแน่นอนนะคะ ก็เดี๋ยวเรามารอคิวกันค่ะว่าเมื่อได้คิวแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ฉีดเสร็จแล้วกำลังรอไปสังเกตอาการนะ ประมาณ สามสิบ นาที โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะ ชื่อวัคซีนที่มีชื่อว่า Astrazeneca นะคะทุกคน อ่ะ เราจะดูว่ามันเป็นบริเวณตรงไหน แล้วเราก็ นี่นะคะ ฉีดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สังเกตอาการรอ สามสิบ นาทีแล้ว สิบ นาทีที่ได้ก็คือปวดเป็นบริเวณที่ฉีดนะคะ ก็แต่ก็ต้องรอดูต่อไปว่าอาการจะเป็นยังไงเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตสถานการณ์อีกทีนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วเรียบร้อย รอดูอาการครบ สามสิบ นาทีเรียบร้อย ส่วนอาการที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็คือปวดบริเวณที่ฉีดนะคะ แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไรมากนะคะ ก็ต้องรอติดตามดูสถานการณ์ต่อไปเนาะ แล้วก็อย่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เราจะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนดูอีกนะคะ บ๊ายบาย